ที่บริเวณแปลงสวนผักคนเมือง ภายในโรงเรียนอนุบาลเทศบาลบางเมือง อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ นางสาวนันทิดาแก้วบัวสาย นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการ ได้มาเป็นประธานเปิดโครงการสวนผักคนเมือง ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตามที่เทศบาลตำบลบางเมืองได้จัดทำโครงการขึ้น ภายในงานมีนาวาเอกอนุศักดิ์นาคทิม นายกเทศมนตรีตำบลบางเมือง พร้อมนายอิทธิชัยชูเรนู ปลัดเทศบาล นายปานวัฒน์อุทัยเลิศ นายเลิศชายยั่งยืน รองนายกเทศมนตรี รวมถึงสมาชิกสภาเทศบาลและคณะครู นักเรียน ผู้นำชุมชนร่วมให้การสนับสนุน ทั้งนี้โครงการดังกล่าว นาวาเอกอนุศักดิ์นาคทิม นายกเทศมนตรีตำบลบางเมืองได้เปิดเผยว่า พื้นที่บางส่วนในโรงเรียนว่างเปล่า เหมาะแก่การเพาะปลูกพืชผลทางเศรษฐกิจ จึงจัดทำโครงการปลูกผักในเมือง โดยจัดทำเป็นแปลงปลูกผักสาธิตทดลองปลูกผักบางเมือง ปลูกผักสลัดอินทรีย์ สร้างพื้นที่อาหารและเกิดเป็นพื้นที่สีเขียวอย่างเป็นรูปธรรม รวมถึงได้แบ่งปันผักสลัดอินทรีย์ให้กับนักเรียนโรงเรียนอนุบาลเทศบาลบางเมือง เพื่อประกอบเป็นอาหารมื้อกลางวัน โดยได้รับการสนับสนุนโรงเรือนปลูกผักจำนวนหนึ่งหลัง จากบริษัท บี เจ ซี Move จำกัด บริษัทเบอร์รี่ยุคเกอร์โลจิสติกส์จำกัด และบริษัท เอส ที พี Corp จำกัด เพื่อคืนประโยชน์ให้กับสังคมและชุมชน ด้านนางสาวนันทิดาแก้วบัวสาย นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการเปิดเผยว่า การทำสวนผักในชุมชนมีความสำคัญ เพราะเป็นพื้นที่ที่สามารถเชื่อมโยงกับการพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้คนในเมืองได้ ทั้งมิติด้านอาหาร สุขภาพ เศรษฐกิจ รวมถึงสิ่งแวดล้อม เป็นการสนับสนุนให้เกิดการพัฒนาที่ยั่งยืน โดยในชุมชนอาจเริ่มทดลองจากพื้นที่เล็กๆในครัวเรือน จนสามารถต่อยอด เพิ่มศักยภาพในการผลิต เกิดเป็นอาชีพ และเชื่อมโยงสู่ตลาดได้อีกทางหนึ่ง
ศูนย์การเรียนรู้ของสวนผักบางเมือง
ก็เห็นตอนที่โรงเรียนที่เรามาบ๊ายบายกันก็ไปโรงเรียนนี้ป่ะคะ
แก้บิด ถ่ายเป็นเลือด แก้ปัสสาวะเป็นเลือด ขับเสมหะ แก้ไอแห้งค่ะ
อ่านก็เอียงตาเลย